สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นๆ วันนี้ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะคะ ลุงมนมาแล้วค่ะ ขึ้นสินค้ากันเรียบร้อย แทรกเตอร์ยันม่าร์ อี เอฟ สามเก้าสาม ที อุปกรณ์นะคะ ใบมีดดันดินหน้าใหม่ ผานไถนาซาใหม่ แล้วก็โรตารี่นาซาใหม่ค่ะ คันนี้อุปกรณ์ใหม่ครบ สาม ชิ้น เตรียมจะส่งไปเป็นเขยที่อำเภอสบปราบจังหวัดลำปางนะคะสำหรับยันม่าสามสิบเก้าแรงคันนี้คุณพี่นิตยาและครอบครัว ไว้วางใจค่ะ โอนจองสั่งซื้อสินค้าออนไลน์เอาไว้นะคะ ปลายทางนะคะ ที่ตำบลนายางอำเภอสบปราบจังหวัดลำปาง วันพรุ่งนี้รอรับสินค้าหน้าบ้านได้เลยนะคะ ท่านใดที่มองหาแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะ ร้านอยู่กำแพงเพชรนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถโอนจองสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ ปลอดภัยได้สินค้าชัวร์แน่นอน ขอบพระคุณค่ะ